สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้เพลมีกับพามาเบิงควายของป้าบัวจ้า อยู่บ้านบุ่งแสงตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงขอนแก่นจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเบิงควายแบบบ้านๆพร้อมกับเปิดราคาควายให้พี่ให้น้องได้มาจับจองกันจ้า ซึ่งควายที่เราจะเปิดราคาก็คือควายด่อน ตัวนั้นจ้าก่อนเราจะไปเบิงราคาควายเรามาเบิงควายของป้าบัวก่อนว่ามีตัวใดแน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะเอาป้าบัวตัวนี้มันซื้อหยังจ้า
ไอ้ตู้
ตัวนางตู้เตี่ย
เจ๊
<laughs> เราท้องบ่เนี่ยป้า
นางกูหำบอมยังว่ามันอ้วน
โอ้ ลูกเราตายวะเตี่ย โอ้
ลูกแล้วตายวังกล้วยป่วยหลายๆนะ
จ้ะ
เขาคือแปลกดีแต่เขาไหม
ตำกันกับอัน ไอ้อองที่เอากล้วยอบตมาน่ะ
โอ้มันไปชนกันเตี่ย
มันได้หลุดมาตำเขาอ่ะ
โอ้
ที่อองว่าเจ้าเยาว่านของข่อยผิดเด้อของเจ้าเนี่ย ไปฮอดเอาอย่างแดงคือผู้ใดมาทาสีอัน
อัน เขานี่มันหักเตี่ย
แม่น
โอ้มันไปชนเขา
น้ำหาเขาวันเนี้ย
เห็นบ่ป้า
เห็น อยู่จังเสีย
เออ
บัดนี้มันไปท้าทอพญานาคมันไปบ่ได้
จ้ะ
อันเพิ่น กับอันนั่นขี่แสดง
เออ
เออเพิ่นก็สิไปตามเขาตัวเขาผัดเขายาวบัดเนี่ย
เออ ปกติเราเป็นควายเขาตู้บ่
แม่นนั่นนี่เด็ก
เขาเราสิเป็นโค้งๆมาจังซี่เขาแท้ๆเราสิอยู่ข้างนี้เพราะว่านี่
แท้ของแท้เบื้องไทยนี่
ข้างนั้น
เราอายุจักปีแล้ว
จักปีแล้วป้า
ได้ลูกห้าตัว
ได้ลูกห้าตัวห้าตัวตัวที่มันตายนั่นติ
แม่น แม่น ขึ้นซุมื้อสิเฮ็ดจังได
ป้าคือบ่ไปทับ
เอาทับว่าบักนี่กันซื้อมาทับ
โอ
มันนั่นมั้นเป็นจังซี่มันเป็นคือแม่ลูกบ่ดี มันน้ำสายน้ำนมมันสิไหลออกที่ใด
อืม จ้ะ
ตอนนั้นมันแพ้เด้
จ้ะ
มันยึงหญ้า
จ้ะ
ยึงหญ้าเหยียบสายออกมาทะลองเอาน้ำมันมากอกทันนี้เนี่ยใครตัวบ่ตายทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
โอ
เราก็อายุหลายเติบแล้วเนาะ
้ อายุอานามหลายเติบแล้วแต่ว่า
สูงประมาณ120เศษๆแม่น
125จ้ะ
เอาเบิ่งตัวต่อไปจ้ะ
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปจ้ะมากินหญ้าดีแต่ป้าตัวเนี้ย
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอก เลี้ยงกินยาเถอะ
ตัวนี้ซื้อหยังป้า
ตัวไอ้ดำ
ไอ้ดำ
สองพวกไปนี่
จ้ะตัวนี้บ่ขายเนาะ
จ้าบ่ทันขาย
บ่ทันได้ขายเอาไว้ก่อน
ความสูงก็ประมาณ120กว่าๆกัน
125นี่ล่ะเพราะว่า
จ้ะ
จ้ะ
ค่อยเล็กน้อย
จ้ะ
อายุ2 ปีกว่าๆ
แต่ว่าเขาเจ้า มาเบิ่งเขาเจ้าเบ็ดใส่ตะกล้วยตัวนี้ดิ
มันงามอยู่
เออ
เออ
แต่ว่าบ่ปล่อยแม่บ่ปล่อย
เอา
เอามาเบิ่งตัวเผือกเฮาบัดเนี่ยจ้ะ
โอ้มันก็งามอยู่ตรงนี้ตัวละ
<laughs> ป้าตัวเผือกเนี่ยมันอายุจักปี
โอ้ยบ่สามก็สิยังหน่อยเด้อล่ะ
ไล่ๆฮอดสิฮอด3แล้วแม่นบ่2 ปีกว่าๆสิฮอด3แล้วเนาะ
เนาะ
จ้ะ
งานนี่เพราะว่ามันเกิดความหมัก
โอ้มันเกิดก่อนตัวดำนี่
ยังบ่มีคน แม่น
ตัวนี้ป้าสิปล่อยหลายปานใดนะสิเปิดราคาหลายปานใด 43,000
เออเออเออ
ป้าเราสิเปิดราคา43,000จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆก่อนเพราะว่าเราสิฮู้บ่เราซื้อหยังเนี่ยป้า
เผือก
ซื้อไอ้เผือก ไอ้เผือกครับ ไอ้เผือกมาให้พี่แลมมี่
เราเลี้ยงง่ายบ่
โอ้ยยังไงว่าหวานคนนี้เนี่ย
เตี้ย
เออ
คือกระเทยเนี่ย
เรามาคนเบาหวานเถอะเราขี้อ้อนเตี้ย
ฮะ
เราขี้อ้อนเตี้ยโอ้เป็นควายส่วนมากควายขี้อ้อนเราสิฮู้เด้
ยายว่ามาคุยกับเทยก็ถึงจะ
เผือกเราบ่ได้ลึงเฮาเผือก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 
กินหญ้าเก่ง
ยามเขา สิว่าปล่อยเสียงคนเนี่ยหวานน่ะ
เออ
เออ
โอ้มันถึง
กินหญ้าเก่งบ่เนี่ยป้า
เนี่ยเจง
เลี้ยงง่ายเนาะ
ยังไง
ให้บ่
บ่
บ่หายแม่นบ่
โค้งสิใหญ่อยู่เด้
ทรง
เบิ่งโค้งมันดูโค้งมันบ่คือบักอันนี้เด้
จ้าป้ามายืนพี่ใกล้ๆพี่
โค้งใหญ่บักเนี่ย
<laughs> เสียงก็จะได้ยินเออบัดนี้โค้งมันนั่น
โค้งมันใหญ่โค้งมันใหญ่น่ะเบิ่งดากเบิ่งท้ายเบิ่งท้ายดากมันก็ได้
เป็นไดป้า จ้ะ
ถ้าโค้งมันใหญ่มันก็สิโตใหญ่นะ
น้องบ่ต้อง
จ้ะ
อันคันโค้งมันตันๆจังซั่นมันมีโอกาสบ่โตใหญ่ปานนี้
อันนี้มันหนังหนาดีบ่ป้าควายหนังหนาเนาะ
ความหมายของมันนี่มันบ่ได้เต็มที่เนาะ
มันก็เป็นควายอั่นนมน้อยอยู่เนาะ
มันเป็นควายกำลังรุ่นสิถุนมันเพราะ
จ้ะเป็นควายดอนควายฝรั่ง
แล้วแม่เรามันไปเสื่องตัวใดไปเนี่ย
นั่นเด้
ที่
แล่นเหาะกันอยู่จ้ะจูงอีเดียวแล่นไปหมด
จ้ะ
<laughs> สบายคือหยังเนี่ยแต่ว่า
ใน ละแวกนี้ก็บ่ได้ไปเซิงไสแม่นบ่
บ่ปล่อยไปทางใดยังว่าเพิ่นบ่หนีจากกันจูงอันไอเดียวน่ะไปนั่นมันสิแล่นโลดเด้
จ้ะ
ไปที่สนใจควายพอพันธุ์ไปคุ้มฝูงที่เป็นควายดอนเนาะ
จ้ะ
ก็เป็นทางเลือกอยู่
แม่นจ้ะ
เอากับซื้อไปเช็คควายในฝูงก็ได้
มันโค้
แม่น
งมันใหญ่
มันก็ราคาก็พอ
พอฟังอยู่
ฟังจ้ะราคาพอฟังก็แม่แล้ว
ราคาเพื่อต่อบ่ 43,000
ราคาเพื่อต่อได้อพี่น้องบ่ได้บอกคำหนึ่งคำเดียว
ที่
แม่น
43,000นี่คือห้องไว้แล้วก็ถ้าอยากอันเว้านำอีแม่แล้วก็สนใจก็โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิบอกเบอร์จ้ะโทรมาหาป้าบัวหรือว่าอยากมาเบิ่งมาหาเราเลยก็ได้จ้าบ้านบงแสงจ้ะนี่เบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ป้าบัว
สนใจ
0803070563
วันเนี้ย
อีกรอบนึงเนาะเบอร์ป้าบัวเด้อพี่น้องเด้อ 0833070563
โอ้ยเห็นคนแปลกหน้าติ
คุณแม่บัวเนี่ยอยู่บ้านเดียวกับอ้วนควายดอน
แม่นเป็น
บ้านบุงแสง
เป็นพี่น้องกันกับอ้วนควายด่อน
แม่นแม่นแม่น
จ้า คันบ่คักบ่หยังก็มาหาอ้วนเราก็ให้อ้วนพามาก็ได้จ้าหรือบ่ท่านก็มาตรงๆเลยพี่น้องมาหาแม่ป้าบัวเลย
เจ้
จ้าอยู่บ้านบุ่งแสงนาเราก็สิอยู่รอๆนี่ล่ะ บรรยากาศดีๆพี่น้องเบิ่งทุกคนนะบรรยากาศนาเรา
มันเป็นวังมันเป็นอันบ้านบุงแสงมันเป็นตัวบุงเลยเด้
จ้า จ้าตัวบุ่งแสงเลยเตี่ย
แม่น นี่ล่ะตัวบุงอะ
มีต้นแสงพร้อมแม่นบ่
แม่น
อ๋อเพิ่นเลยเอิ้นว่าบ้านบุ่งแสง
วันนี้ เขาเจ้า เขาเลยเขาเจ้า ก้นคลองน่ะขุดคลองแล้วเพิ่นบ่มีหม่องเทก็เลยให้เพิ่นมาเทสันทางน้ำไปไปอยู่ทางน้ำมันอยู่ที่แหลม
จ้ะ นี่ล่ะจ้าพี่น้องบรรยากาศ
เลาะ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 มันนี่แม่น
รอบๆของบ้านป้าบัว จ้ะ นี่ล่ะพี่น้องราคากะบ่แพงเป็นกันเองพอฟังถ้าอยากได้ก็โทรมาหาป้าบัวเลยต่อรองราคากันได้เราก็บ่ได้เว้ายากดอก
คันซั่นก็มาหาส่วนตัวเลย
จ้า
ถ้าอยากเห็นก็คือมาเบิ่งเลยจ้ะอยู่บ้านบุ่งแสง
มาหา
เราก็สิเลี้ยงแถวนี้แม่นบ่ป้า
แม่น
ถ้ามาบ่ถือเด้หาพี่แหลมมีที่อบตได้บ่
เลี้ยงสามตัวนี่ล่ะ ถ้ามาบ่ถือก็โทรหาพี่แลมมี่ก็ได้
เออ โทรหา
จ้าโทรหาพี่แลมมี่พี่แลมมี่ก็สิพามาเบิ่ง
อืม
จ้า
จ้า
หรือโทรหาอ้วนไผดอนก็ได้
<laughs> แม่นจ้า
แม่น
มาไอ้อ้วนไผดอนแล้วพากันมาก็ได้
จ้า จ้าถ้าฟังเบอร์โทรบ่คักก็เบิ่ง นี่ล่ะพี่น้องใต้คลิปข้างคลิปนี่ล่ะจ้า
ใต้คลิปใต้
โทรมาโลดจ้ะพี่น้อง
โอ้ยบ่พาอยู่ซื่อได้ไปหากินไก่คือหยังนี่วังโพนพู้นล่ะ
ไปหากินไก่ติ
อืม
ต้องหูต้องหูอยู่
ย้าน ย้านควาย จ่อยนี่แหม
โอ
เทิงมองในหั้นก็ต้องไปหายอดอ้อยหาหญ้าเอา
้
ป้าอยากได้ควายแม่มาเลี้ยงติ
อยากได้อยู่
ก็เลยอยากขายควายผู้ออก เพราะว่าเรามีควายผู้สองตัวแล้ว
แม่นอยู่
จ้ะ <laughs>
ตัวว่ามันเป็นหยังคันปล่อยไปสองตัวเฮาสิปล่อยบ่ได้เด้ไปโซนกันตั้ง
เออ <laughs> ธรรมดาแล้วเนาะ
อันหมู่เพิ่นว่ามึงสิเลี้ยงซากันอยู่นี่ติ
เออ
โอ้ยลางมื้อก็หันใจแวบๆอยู่ซั้น มึงสิมามึงสิบ่มาได้กลับคืนไปไล่เอาโซนกัน
เออ
ห่วง
แม่ตัวดำบ่ลองปล่อยเล่นๆเตี่ย
<laughs> ปล่อยคันได้ราคายังวะ
เอาหาหมู่เพิ่นอยากได้เด้อยากฮ้องเท่าใด
อืม
เออก็มาเว้ากัน
นั่นน่ะตัวดำๆน่ะ
เออก็สี่คือกัน
โอ้
สี่กว่าคือกัน
สีกว่าคือกันเนาะถ้าอยากได้ก็มาหาแม่แล้วโลดจ้า
เว้ากันแล้วเนาะ
ถ้าเรา
อืม
ถ้าได้ราคากันเนี่ยตัวนั้นเราก็สิขายพร้อมสินะ
โอ
แม่น้
จ้ะผู้สองตัวเนี่ย จ้ะแต่ว่าตัวแม่เราสิเอาไว้นี่ก่อน
เออ
จ้ะ
ตัวแม่มันเป็นของหลวงนั่นน่ะ ของหลวงของหมู่บ้าน
จ้ะ โอ้โอ้โอ้แต่ก่อนหมู่บ้านบุ่งแสงเพิ่นมีควายโครงการให้
โครงการ แม่น
แม่น
เลี้ยงเด้ไปเห็นตัวหนึ่งอยู่ของพ่อแหล่บ่ฮึ
แม่น
งามงามตัวนั้นน่ะ เพิ่นมีจักตัวบ่เนี่ย
ตอนนั้นเฮาเอามันเลี้ยงแล้ว
จ้ะ
มันแก่ให้มันบ่สูงมันบ่ไปแม่ตัวนั้นแหม อันเอามาแต่บ้านองุ่นนั่นน่ะ
จ้ะ
จูงบ่ไปบักเอี้ยนี่ย่างไว้เอี้ยนั่นบ่ย่างห้วย
จ้ะ
มันไปนำกันได้หรือ
เพราะว่าเราบ่ทันได้บอกท่านผู้ชมว่าความสูงเท่าใดแม่นบ่จ้ะ ความสูงเลาประมาณ125เพราะว่าเลาเป็นควายน้อยอยู่
แม่
จ้ะควายยังบ่ได้เป็นหนุ่ม ปานใด
บ่ทันได้เต็ม
แม่งบ่ได้เต็มพอสิรีดนี่ล่ะจ้ะ
ควาย นี่ซ้ำควายขุน
จ้ะ
เดี๋ยวเนาะ
<chuckles>
คันแม่นนั่นเอาไปขุนเอา
จ้ะ
เนี่ยโค้งมันใหญ่น่ะ
จ้ะ
เบิ่งสัดส่วนแล้วก็ใช้ได้อยู่เด้บ่แม่น
เออ
จ้ะ
ขี้ร้ายเด้เห็นว่าซ้ำนี้ก็ได้
พ่อวัดเบิ่งอวัยวะเลาดูเป็นจั่งใด
เด้ ผู้บ่าวน้อย
ผู้บ่าวส่ำน้อยเนี่ย
โอ้ เอาปะ
เด้ กี่ดีบ่
ชอบปล่อยอยู่
อืม
<laughs> นี่
<laughs>
บ่แข็งคือบักนั่นตัว อันนี้โค้งใหญ่อยู่
มันเป็นควายชมพู
โค้งสิเป็นโค้งใหญ่อยู่นะ
ทรงเป็นควายขี้เล่นใช้ได้
จ้ะ เป็นตาอารมณ์ดีดอกพี่น้อง
อั นเว้าหวานยังวะเนาะ
ติเอาเว้าจั่งใดเว้าให้มันนะ
ค่อยๆนี่แหม เอา
อ๋อเว้าคืออั่นคือเจ้าน้อยนี่ติ
แม่น
คือคนเจ้าน้อยนี่ติ
เออ
โอ้ย
เอามึงเงือบแขกซะดอก เดี๋ยวเบิ่งบักนั่นทุกคนบักนอนแล้วนอนนอนพักกันนอน
<chuckles> เออ
นอนลงเออ
นอนซะลูกนอนซะเออบอกได้เว้ย บอกนอนก็นอน
<laughs> นี่พี่น้อง 40,000กว่า
โอ๊ยเป็นตาไปเลี้ยงซะเนาะบัดเนี่ย <chuckles>
เออ
40,000กว่า40,000กว่าก็
จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งดู
เออ
ปัดแทบกระสอบ
หนูว่าเอาไปหัดไถนาก็ได้เดะ เนี่ย
โอ้ได้ทุกอย่างล่ะ
เพราะว่าเบิ่งลักษณะแล้วมันเชื่องดีนะมันเป็นตารู้จ้ะ
เออ อืม สมัยสมัยยังไถอยู่ติเดี๋ยวนี้หรือบ่เหลือตูนมันเยอะ
บางคนเพิ่นอยากได้ไปไถนาคือกันเพิ่
มีอยู่
เด้
นจ้ะมีเพิ่นโทรมาถาม
เพิ่น
จ้ะ
แบบว่าซุม อันนั้นอ้อยนี่สินะ
เพิ่
ก็บ่เชิงใช้งานดอก
นบ่ได้ใช้งานเนี่ยป้าเพิ่นเอาไปอนุรักษ์
เพิ่นเอาไปโชว์
โอ
ไว้เพิ่นเอาไปโชว์จั่งซี้นะจ้ะ
้ ไปฝึกหัด
จ้ะ
ไถร่องอ้อยมันก็สู้รถอ้อยบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้
<chuckles> บ่แม่นอ้ายมาร์คมาสลองเนาะ
เฝ้าลูกแกะ
<laughs>
แต่อ้ายมาสลองเลาก็เริ่มปล่อยนั่นแล้ว
เริ่มปล่อยแล้วเพราะว่า
รถไถมาแรงแล้วเนี่ย
มันหลายเนาะ
แม่น
รถไถมันไวกว่า
จ้ะ
เออ
โอ้ขี้เล่นแท้
นั่นน่ะ
โอ้พี่น้อง
พูดอะ
โอ้นอนให้เบิ่งบักคัก
ถ้าสนใจแล้วนะ
โถของเสีย
เด้อพี่น้อง
โชว์ของโชว์ของ
โอ้บักหล่าคือให้เพิ่นเบิ่งคักแน่เถอะลูก
<laughs>
โอ้
มันตั้งใจให้โชว์นี่
เออ
เออ ขี้เล่นน่ะเนาะ
ยอดเลย
แล้วขนาดกินยาอิ่มถึงที่
โอ
นอ้ นอันเห็นกระดาษให้ปูดปูดอยู่ปุ่มว่าปุ่มเนี่ย
เออ
เนี่ยก็ตัวนี้มันติดตาตัง
ก็สิอ้อนเจ้าของตั่วบัดนี้ <chuckles> โอ้จะแม่นรู้ให้พี่น้องเอ๊ย
เอาไปเลี้ยงต่อเนาะเอาไปเลี้ยงต่อแล้วก็
จ้ะ
คนที่มักควายด่อนก็เป็นทางเลือกครับ
จ้ะ
แม่นแม่น
พ่อ
เป็นทางเลือก
วัดให้พี่น้องเราเบิ่งหางเลาแหน่หางเลาสีงามๆสีออกสีไอ้
โอ้ โอ้
ผมสีสอง
มะฮอกกานีแหม
เดี๋ยว
มะฮอกกานีสีทองแหม นี่ขนงามๆขนหางงาม จ้ะ
ที่ใส่เชือง
จ้ะ
หัวน่ะ
ที่เล่นโอ้ยน้อง
ลงลูกน่ะ
นอนอาสาอยู่
คือโซ
โอ้
คือโซคักแท้
<chuckles> แม่แหลมบอกโซหน่อยเดี๋ยวเลาเปิดบักคักเนาะ
เออ
<chuckles> เด้อจ้าพี่น้องฟ้าวโทรมาเด้อแม่บัวเราสิ
น้องทวน
ขายก่อนเด้
เบอร์โทรให้พี่น้องเขาฟังแหน่
จ้ะเบอร์โทรป้าบัวเด้อจ้ะพี่น้องป้าบัวบ้านบุ่งแสงตำบลนาชุมแสงภูเวียงขอนแก่นเบอร์นี้เด้อ 0803070563จ้ะ เออ บักลาน้อยนอนสลาหลับตาแม่สิกอม
ว่า เพิ่นเก่งหลายวัด อ่า
เจ้านอนแล้วบ่ให้กินกล้วย
นี่เด้อเนี่ย
<laughs> แม่ไปนาหาปลามาป้อน
อันนั้นสิ้
โอ
นั่งจอบว่าผู้ใดมาเบิ่งอีหยังซื่อๆดอก
ขี้อ้อนอีหลีเนาะ อันนั้นน่ะ
อ่า
ขี้หวงอั่นหมู่ติน่ะ
ตะกี้เพิ่นนั่นมาอยู่ใหม่เพิ่นมาจับเชือกควายเด้นั่น
อืม
มาจับเชือกควายบัดควาย อันถือเชือกควายแล่นทั้งก้นควายบัดนี้ควายเพิ่นพาแล่นเลาะหนี
จ้ะ ป้าเลาคือรู้แท้ เลาบ่เคยเห็นหนูจักเทื่อหรือเบิ่งดูเลาคือรู้แท้
เอ้ายังว่าฮู้ยังว่าถ้าฟังอันยามมื้อเช้าสิมาปล่อย
เออ เจ้ เออ <laughs> ท่าอ้อน
โอ้ ย
ท่าอ้อนน่ะ
เราเป็นหน้าที่ทุกมื้อแม่นบ่
แม่น
กิจวัตรประจำวันเราน่ะ
อื
แม่น
เอ
ม
บ่ให้ดอก
อ
อืม
โอ้ยลูกๆเออนอนซะ
ยังมันเกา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 เอาเกาเกากูสิเกาให้เอ้า
คนที่นิยมควายด่อนครับพี่น้อง
จ้ะ
เปล่าเด้อครับเด้อ
โอ้ยบ่ฟ้าวเอามาจากบ้านเพิ่นนี่เดี๋ยวญาตินี่เราขายเพิ่นเจ้าของได้
จ้า โอ้ยมาหูคือแก้วขวัญแท้เนาะ
ควายธรรมดามันหลายครับควายเชื่องเนี่ยหายากเลย
จ้ะ ควายเชื่องหายาก
ควายเชื่องที่
บักน้อย
ปกติควายเวลาที่เรา
เลี้ยงง่ายคุ้นคน
เพราะว่าปกติควายเวลาที่เราบ่ลึงบ่คุ้นเวลาที่เราไปใกล้ๆน่ะมันจะบ่ให้ใกล้เดะ
มันสิบ่ให้ใกล้
ทางกินบ่ได้
ต่างกินแล้วเลาสิทางดังใส่เฮือดๆเลย
แม่น นั่นเด้ออีนั่นเด้อ
อันนี้เราบ่เคยเห็นกันจักเทื่อ
พูดอะ
<laughs>
<laughs> เฮ็ดหยังลูกหล่ะ
เนี่ย มันผูกมิตรไมตรีได้ดีมากเลย
เราบ่เคยเห็นกันจักเทื่อเหรอเบิ่งดู บ่แม่นญ้องเด้เนี่ยอีหลีอ
อ่าแม่นั
นนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยเห็นกันจักเทื่อ
พอวัดว่าจะถ่ายคลิปแบบสั้นๆนะครับเห็น
จ้ะเห็นความน่ารักของเลา
เราขี้เล่น เราขี้เล่น
ก็เลยต้องถ่ายยาวนี่ เอาเกาเกาเกา
ว่าเจ้าของเป็นควายน้อยติ
นี
ว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยติ
่ เป็นบ่าวแล้วเด้อลูก
เป็นบ่าวแล้วเป็นบ่าวแล้วแล่นน้ำ
อืม เออ
ควายแม่นี่หมดอยู่หั่นแล้ว
เอ
คันแม่นบ่มีแม่นี่อยู่นี่เฮียงใดบุ
้ย เบิ่งดู
สิไปเอาไสบุ
พูดถึงว่าผิวเลาเนี่ย ก็บ่ได้ตกกะเดะ
บ่
บ่ได้มีจุดสีดำ
บ่บ่บ่
จ้ะพื้นผิวเลาเนี่ยจะเป็นออกสีชมพู
จ้ะ
จ้ะสีเผือกนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าพี่แหลมนี่มักจะว่าเป็นสีชมพูเพราะว่าผิวหนังเลาเป็นสีชมพูนะ ขนเลาก็สิออก ขาวๆเผือกๆนะจ้ะ
โอ้น่ะแสดงอยู่แล้วพุ่นน่ะ
เออใส่ได้อยู่
เบิ่งตาเบิ่งหน้า
เป็นตาเอาไปเลี้ยงไว้ในฟาร์มอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้อ้อนขี้อ้อน
ไปไกลปานใดก็ยัง
ใกล้ปานใดก็บ่ว่าใกล้เด้อนะพุ่นน่ะ
<laughs> กะบ่หลาย
เออ
กะน้อย ลุกลุกลุก
อ้าว
เอาลุกลุกลุก
ลุกลุก โอ้ย
เอ อมักลา อยากไปอยู่คอกใดอยากไปอยู่ฟาร์มใดลูกล่ะ
โอ้ ยหมดแดงกัดหาเอ้ย
ไปอยู่ฟาร์มมันดีๆบ่
เนาะ
อืม
ไปเป็นพ่อพันธุ์ฮู้ๆเด้อลูกเด้อ
อืม
เอา มื้อนี้ พี่แลมมี่ก็สิจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฟ้าวๆเด้อจ้าถ้าอยากได้ควายเผือกไปเป็นพ่อพันธุ์ไปเป็นคุ้มฝูงไปหรือว่าสิไปไว้ใน อีหยังก่อรีสอร์ท ไปไว้ให้เพิ่น ได้เบิ่งได้แยงได้ชื่นชม
เอาไปฝึกต่อก็ได้
ไปฝึกต่อก็ได้เพราะว่าเราเชื่องดีเราฮู้จ้ะเบิ่งจากพฤติกรรมของเราแล้วจ้ะเพราะว่าพี่แลมมี่บ่เคยมาหาเราจักเที่ย เรารู้สึกว่าคุ้น รู้สึกว่าให้เฮาบายได้จังซี่นะ ก็ ใครอยู่ดอกจ้ะพี่น้องเอามานี่พี่แลมมี่กับพ่อวัดกับป้าบัวก็ต้องลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อใหม่มื้อหน้ากะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อติดตามกันต่อไปจ้ะอีสานรีวิวพี่น้องมาให้กำลังใจกันมักฮักอยากให้พาไปใส่กะคอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อเอามานี่ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
บักลา กลับก่อนเด้อมาเนี่ยเด้อ โชคดีเด้อ
ครับ